โอเคครับ วันนี้อยู่กับช่อง poongod X ทู ก็ก่อนไปรับชมคลิปนะครับ มีกิจกรรมดีๆมาแนะนำก็เป็นกิจกรรมครบรอบสิบปีของดาบคาตานะนะครับ เนี่ย ก็หน้ากิจกรรมก็กดมาที่ตรงนี้ กดมาที่เพจข้างบนน่ะแล้วกดเนี่ยเห็นปะ ไปที่หน้าเติมเงิน นี่ เติมครบ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับ ได้รับดาบคาตานะครบรอบสิบปี ลายแบบมุ้งมิ้งอยู่นะ สวยอยู่อ่ะ ค่าเล่นโบอะไรเงี้ย ก็อย่าลืมไปเติมเพื่อได้รับ skin คาตานะอันนี้ด้วยนะครับ ก็กิจกรรมต่อไป เอออยู่ไหนวะ ก็เป็นกิจกรรมอะไรนี่ พิงคลัสนะครับ ชุดผู้หญิง ก็มีหัวหัวของ จี เอ็ม ด้วย <laughs> หัวพี่อาร์ตโตะนะครับ แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไร ไม้เป็นบอลกีตาร์ อืม กิจกรรมก็กิจกรรมนะครับ มันก็จะเป็นแบบ ให้เหมาหนึ่งแถวแล้วมันก็จะปลดล็อกอันต่อไปต่อไปต่อไปเรื่อยๆ ปลดล็อกเพื่อจะได้รับชุดอันนี้เนี่ย ชุดผู้หญิงนะ แล้วก็ไม้เป็นบอลต่างๆ ก็ของก็ค่อนข้างคุ้มนะครับ ก็อย่าลืมไปจัดกันด้วย ก็คลิปในวันนี้ครับ จะไปลุยห้องซ้อมของพี่นโมนะครับ รอบห้าโมง จะเป็นยังไงไปดูในคลิปกันเลยครับ
คนโดดเรือ ใช่เปล่าวะ
เอ้ยจุดลมพลว่างว่ะจุดลมพลไม่มีสักคนเลย
เรือไม่โดด
เตอแต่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 
ไปกินไปเลยอย่าแยก
เอาวงดีกว่า
ตายพี่พี่ไม่ได้แย่งพี่ไม่ได้แย่งพี่ไม่ได้แย่งพี่แค่วิ่งผ่าน ทางพี่อะ
เฮ้ยเห็นปูนปูนเห็นป่ะข้างล่างปูนสองห้าวิ่งอยู่
จริงละ
เห็นละพี่วิวเปิดป่ะพี่วิวเปิดป่ะ
ข้างหน้าข้างหน้าน่ะมันรอดีดแท่นมันดีดแท่นอยู่มันดีดแท่นอยู่ปูน
พี่วิวเปิดดิพี่วิวล่างขวาพี่วิวล่างขวา
เปิดเลย
เห็นปะ
โอ้
เห็นละ
เหมือนกู
เฮ้ยมันเหลือแค่ตัวเดียวเองตรงนั้นแหละตัวเดียวตัวเดียวปูน
มันยังไม่ไปหมดใช่ไหมมันยังไม่ไปหมดใช่ไหม
ยังยังยังตัวเดียวตรงไอ้วอลตรงไอ้วอลตัวเดียว
มันเจ็บอยู่นะตัวนั้นอะ ไอ้บอลขาวขวามืออะวิ่งแล้ว
ตรงไอ้วอลตัวเดียว วิ่งแล้ว
จะดาว ไม่ดาวได้ไงวะ
เอาดิเดี๋ยวตัวเดียวเดี๋ยวเพื่อนมันมาเอ้ยเหลือสองตัวตัวเดียวมันมันวิ่งตัวที่เหลือมันดีดแท่นไป
มันมันถอยไปไหน
เปิดเปิดโดนปะ
รีบเอา
เพื่อนวิ่งแล้วน่ะ รถบ้านพังอะ
แม่งบ้านพังบ้านพัง
เอาตัวหน้าเรามีไหมเนี่ย
มีไม่ยังเหลือแค่ตัวเดียวไงตรงนั้นอ่ะ
ตัวหนึ่งเห็นปะ
ตัวเดียว
ไปดิลงดิ
อยู่ไหนวะพี่เจอละพี่เจอละพี่เจอละ
โคมให้นะ
อยู่บ้านพังอยู่บ้านพัง
อยู่บ้านเราโคมให้
จะดาวเฮียตัวสามทีจะดาวแล้ว
กูดันกูดันดันเวลกูหน่อยดิใครก็ได้มา
เออ
เออดิ
ตัวไอ้วอลคัน
ลองเพื่อนมานะ
ต้องรีบอะ
เฮ้ยโดนอีกห้าสิบรีบเอาหน่อย
ไม่งั้นมันมา มันเสียโน่แล้วมันเสียโน่แล้ว
โคมอยู่นะ
เสียโนนะ โดนดาวดาวดาว
ขอต้อง
เหี้ยเดี๋ยวโดนระเบิดกูไอ้ห่า
เพื่อนมันดีไปนู่นแล้วอ่ะข้างหน้าเนี่ยเพื่อนมันไปเล่นตรงเนี้ยเนี่ยตรง mark mark พี่เนี่ยเพื่อนมันอ่ะ เพื่อนมันดีไปตรงนี้ ไม่แน่มันอาจจะไม่ไปก็ได้
เฮ้ย
เฮ้ยหน้ากูมีคนยิงว่ะ
บอกกันเหรอ
ใช่มันยิงมันยิงผมเหรอ
มันยิงเลยมันยิงบวกกันบวกกัน
ไปเปล่า
ดาวหนึ่ง
พี่วิวพี่วิวนะพี่วิวเลย
ให้ไปปะ
มาดาวตายเลย
มีอีกปะ
มีอีก
มาละ
หน้าพี่ตรงไอ้วอลฟ้าตัวหนึ่ง ลงขวาไปหน่อยลงเคลียร์ขวาก่อนใจเย็นมาขวาพี่คนหนึ่งเล่นเล่นมุมซ้ายไปคนหนึ่ง
ไปเลย
มันเพิ่งดันมานะตีนี่แหละ
มาอยู่อยู่อยู่หลังแล้วอยู่หลังเนี้ย
มันตายไป
เฮ้ยเปิดโคโน่
หน้าผมเลยหน้าผมเลย
เดี๋ยวข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวพี่เปิดคนห้อยมามาพี่แทงให้มา
มามา
มัน
มาละวิวกูมาละ
ถอยไปนะข้างหน้าเราสองตัวเลยหน้ากูเนี่ยมามากูเปิดคนห้อยมา
ใช่ มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวตามเลย
ดาวเอาหมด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 
หมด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 
ตามหมดเลย
เอ้า
บ้าน
บ้านยิงนะบ้านยิงมา
ตาย
ในบ้านก่อนใจเย็นเคลียร์ของก่อนใจเย็นไม่ต้องรีบวางหลังนะเว้ย
อยากได้กระสุน เอเอ็ม
หลังมา
ระเบิดใครวะ
จีว่ะ
ระเบิดใครวะ
หลังมาเรือเรือ
หลังทางไหน
เรือเรือ
หลังมา
อ๋อนี่ไงหน้าผมหน้าผมหน้าผม
เคลียร์ดิดันเลยดันเลยเล่นคามีบอลวะดันไปดิ
หน้าผม
เฮ้ยหลังสี
ระวังมันมีตัวโฮป
ดาวอีก
ดาว แล้วไหนอีกอะ
หน้าพี่หน้าพี่หน้าพี่เนี่ยไอ้วอฟ้า
หลังวอหลังวอหลังวอ โคโน่แล้ว วิ่งยัดเข้าไป
จะได้สวย
ตาย ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อยเดี๋ยวชุบให้ชุบให้
รอเล่นเล่นดูเล่นคนหนึ่งเล่นคนหนึ่งเล่นไปเล่นเลย
อืม
เล่นคนหนึ่ง
มีสี่เลยเหรอ
สี่ตัวใช่ใช่ ล็อกเอาให้ดาบสักตัวดิ
ซ้ายน่าจะสาม
แสดงว่าซ้ายสามมาดิกันอะ
ใช่
โอ้โหวงซ้ายด้วยต้องเคลียร์นะเนี่ยต้องรีบเคลียร์นะไม่งั้นเข้าไม่ได้นั่นน่ะ
ป่ะมาดิมามามาพร้อมกัน
เดี๋ยว
มาดิมาดิมาดิมาแล้วเนี่ยมาแล้วเนี่ย
มีไอ้บอลโคโน่ปะ
มีมีมี
ไปดิไปไปพี่ปาระเบิดให้ ไป
อย่าโดนเปิดดาวก่อนอะแค่นั้นเลย
เชี่ย
ในบ้านในบ้าน
ไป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 
จะดาวหนึ่งจะดาวหนึ่งจะดาวหนึ่งโดนระเบิดร้อยแปดโดนระเบิดร้อยแปดสิบอะ
ซ้อนหน่อยดิ
แม่งยิงโดนแต่กระทะไอ้ห่า
ดาว
โดนไม่โดนเลยเดี๋ยวอีก
เหลือตัวสไนเหลือตัวสไนดิ
มาเลย
เดี๋ยวตัวไหนตัวไหนตัวไหนตัวเดียว
ตัวสไนเหลือตัวสไน
โอ้ยเจ็บแล้ว
เดียวเดียวนิกกี้
หลังเข้า
ได้อยู่ตัวไหนตัวสองตัวตัวสองตัว
หลังอีกตัวเล่นเลยนะ
เฮ้ยยังไม่โดนเลยเฮีย เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ขวางทางนี่อยู่เชี่ย
มันตายมั้งคุณเหลือตัวเดียวนะ
มันดันเข้าไปแล้ว
ถ้าอยู่ได้อยู่กินยามุงกินวงไว้ก็ได้นะมาละข้างหน้าคุณอะ สวย
ตายแล้วเหลือสามตัวแล้ว
โหฆ่ากูเหอะเฮียฆ่าขนาดเนี้ย
เหลือกี่ลูกวะ
หมดแล้ว โหฆ่ากูเหอะ
ทีนี้เลย แม่งยิงโดนแต่กระทะ
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับการรับชมคลิปการบรรยากาศห้องซ้อมกับทีม คือค่อนข้างผมค่อนข้างแบกอยู่แล้วไงประเด็นนะทีมผมมันขาอ่อนเกิน <laughs> ทิ้งผมไว้คนเดียวตอนท้ายเกม ก็ฝากไปติดตามผลงานของ Attack All Around ใน Pro League ซีซั่นห้าด้วยนะครับ ว่าจะเข้าไปรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายได้หรือเปล่า ก็ฝากติดตาม Pro League ซีซั่นห้าด้วยไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย